นายอนุสิษฐ์ บุญทศ กรรมการตรวจสอบการติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดมุกดาหาร กตตร.มอบเครื่องเวชภัณฑ์ทางการแพทย์หน้ากากเฟสชิลด์ 1,040 ชิ้น หน้ากากอนามัยแมส 250 ชิ้น เจลแอลกอฮอล์ 20,000 มิลลิลิตร สบู่เหลวล้างมือ 26 แกลลอน น้ำดื่มสะอาด 1,560 ขวด ให้กับหน่วยงานราชการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ศาลจังหวัดมุกดาหาร สำนักอัยการจังหวัดมุกดาหาร และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สู้สถานการณ์โควิด-19 นายอนุสิทธิ์ บุญทศ กรรมการตรวจสอบการติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดมุกดาหาร กตตร.พร้อมคณะ มอบเครื่องเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่หน่วยงานราชการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร นายอนุสิทธิ์ บุญทศ อัยการสมทบภาคประชาชน มอบหน้ากากเฟสชิลด์ 120 ชิ้น เจลแอลกอฮอล์ 5,000 มิลลิลิตร สบู่เหลวล้างมือ 5 แกลลอน และน้ำดื่มสะอาด 300 ขวด เพื่อแจกจ่ายให้กับพนักงานในสำนักอัยการ และประชาชนที่มาติดต่อราชการ นายอนุสิทธิ์ บุญทศ เป็นตัวแทนตลาด MR มารวย มอบหน้ากากเฟสชิลด์ 500 ชิ้น และน้ำดื่มสะอาดจำนวน 360 ขวด นายอนุสิทธิ์ บุญทศ มอบหน้ากากเฟสชิลด์ 120 ชิ้น เจลแอลกอฮอล์ 5,000 มิลลิลิตร สบู่เหลวล้างมือ 5 แกลลอน น้ำดื่มสะอาด 300 ขวด เพื่อแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดและประชาชนที่มาศาล